เอาก็สวัสดีครับผมไมค์ครับโอ้โหวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับก็คือว่าขออภัยครับเพราะว่าวันนี้ ผมอะเรียนหนักมากเลยครับช่วงนี้ครับต้องตามงานอะไรแบบนี้ครับ โอเค วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาทำ challenge ไทย analog horror นะครับ ก็คือว่า ไทยโทรทัศน์ช่องสิบประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับโจรห้าร้อยโอเคพร้อมกันครับเริ่มกันเลยครับ อีเออซัน
สวัสดีครับ วันนี้มีรายงานข่าวกันต่อนะครับ วันนี้คุณณัฐพลเขาได้จุดระเบิดนะครับ แตกตุ้ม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 เลยทีเดียว อีกสักครู่นะครับ
อะไรเนี่ยนี่มันเกมนี่
นั่นแน่ไปซื้อของมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแหมคนแน่นแน่น
เอ๊ะ นี่อะไรคะ
เพิ่งซื้อมาใหม่จากโกเต็กมินี่
อืมผ้าอนามัยขนาดมินิ
จ้ะ ไว้ฉัน
<coughs> อะไรวะจะมีจะมีอะไรน่ากลัวไหม <laughs> อะไรวะเอ้ยไม่ใช่แกล้งขำเมื่อกี้โทษโทษโทษ ประกาศกรมตำรวจกระทรวง หาดใหญ่เฮ้ยก็กระทรวงมหาดใหญ่โทษโทษ เรื่องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับโจรห้าร้อย หรือว่าโจร เอ่อ วูปายหรือว่าวูหลิงหลิงนะครับ ปายวูปาย ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม เนื่องจากการออกอากาศขัดข้องทางสถานีโทรทัศน์สยามทีวีช่อง สิบขออภัยท่านผู้ชมมาณขณะ นี้ <coughs>
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ
โอมิ Channel
subscribe ครับ subscribe สิครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กด กดครับกด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
<laughs>
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นบ้าอะไรเนี่ย โอเค จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องไม้ channel หลานคนจีนนะครับ โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ดูตลกนะครับ ไม่ก็ก็ไม่เห็นน่ากลัวเลยครับ ดูดูสิ โอ้โห นี่มันหลอกเราหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห โอเค โคตรสนุกนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าใครเคยดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมดูคลิปไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกด้วยด้วยนะครับ กดไลค์แชร์ subscribe ในช่องของผมสองช่องนะครับไม้ channel หลานคนจีนนะครับ แล้วก็ช่องสำรองของผมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเซ่ๆให้กับอยู่ทุกคนด้วยครับ ใจเจี๊ยสวัสดีครับ